เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณผู้ฟังคุณผู้ชม บ่ายโมงครึ่งวันนี้ 24 สิงหาคม สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยจะนำผู้ประกอบการนวดแผนไทย ตบเท้าไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน
ค่ะ
ขอให้ช่วยระงับยับยั้ง ร่างพระราชบัญญัติชื่อว่า
สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ 2559 จะบังคับใช้ปลายเดือนกันยายนนี้แล้วล่ะค่ะ
ประเด็นอยู่ตรงไหนเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวสักครู่เราจะไปกันที่
ค่ะ
เลขาธิการสมาคม
แพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยนะคะวันนี้ที่จะเป็นตัวแทนนะคะรวมกลุ่มกันที่จะไปยื่นข้อร้องเรียนนะคะ
ครับ
ไปกันที่คุณสุกสมนะคะ อามระดิษค่ะเลขานุการของสมาคมแพทย์แผนไทยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุกสมครับ
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
ตำแหน่งของคุณสุกสมก็คือเลขาธิการใช่ไหมฮะ
เลขานุการครับผม
อ๋อเลขานุการนะฮะ
เลขานุการ
ครับ
โอเค
<laughs> ครับครับผม
เอาละครับ บ่ายโมงครึ่งวันนี้ก็จะนำทีมผู้ประกอบการนวดแผนไทยไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินให้ช่วยไประงับยับยั้งร่างกฎหมายสถานประกอบการเพื่อสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขที่จะมีผลปลายเดือน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
กันเนี่ย
กันยายน มันเป็นปัญหา
ใช่ครับผม
ต่อชีวิตและธุรกิจของนวดแผนไทยอย่างไรครับคุณสุข
ค่ะ
ครับ
สมครับ
ประเด็นหลักคือตรงไหนยังไงคะ
คือการ ครับครับผมคือ ที่คณะที่ไปร้องเรียนเนี่ยนะครับไม่ได้ไป มีแต่เพียงผู้ประกอบการนะครับก็มีผู้ให้บริการก็คือพนักงานนวดด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่
พนักงานด้วย
พนักงาน
ากฎหมายนี้ ครอบคลุมไปหมดเลยนะครับทีนี้ผม ถ้าผมพูด ภาษากฎหมายผิดๆถูกๆบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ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 ผม
เอาเป็นภาษาชาวบ้านที่เราเข้าใจกันดีกว่า เอาเป็นภาษา
เอาเข้าใจง่ายๆ
คือ
แบบที่เราเข้าใจกันดีกว่า
ครับ ครับครับก็คือ เดิมทีเนี่ยนะครับมันจะแยกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยก็คือ สถาน ที่จะให้บริการกับพนักงานที่จะให้บริการนะครับทีนี้ในส่วนแรกเนี่ยสถานที่สถานประกอบการเนี่ยครับคือเดิมทีเนี่ยเขาเคยไปขอแค่ที่มหาดไทย
ค่ะ
นะครับที่เดียวนะครับซึ่งก็ขอเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพตรงนี้พวกผมก็ช้ำใจพอแล้วเพราะว่าเรานวดเพื่อสุขภาพแต่กลับไปขอใบอนุญาตที่ เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับทีนี้
ครับ
เราเสียธรรมเนียมค่าธรรมเนียมที่มหาดไทยแห่งหนึ่งหลักนะครับครั้นพอเราจะมาขอ
เสียเท่าไหร่นะครับกับมหาดไทยเสียเป็นเงินเท่าไหร่นะฮะ
คือตรงนี้เนี่ยหลักพันกันขึ้นไปนะครับขึ้นอยู่กับว่าทางแต่ละเขตเขาจะเห็นสมควรนะครับผม
หลักพัน
เอาเป็นว่าเป็นหลักพันบาทก็แล้วกัน
ครับครับพันขึ้นแล้วครับผมนะครับ
โอเค
ค่ะ
ทีนี้พอมาขอจากมหาดไทยเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปจากมหาดไทยนั่นนะมาขอเป็นสถานประกอบการเพื่อสุขภาพกับทางสาธารณสุขอีกครั้งหนึ่ง
หมายถึงตามกฎหมายใหม่
ใช่ครับผม
หมายถึงตามกฎหมายใหม่เมื่อได้รับการอนุญาตจากมหาดไทยก็ต้องมาขออนุญาตซ้ำกับที่กระทรวงสาธารณสุข
ซึ่ง
ค่ะ
ใช่ครับผมใช่ครับเพราะตรง
แล้วต้องเสียค่าอะไรยังไงไหมคะ
ครับเขา ต้องเสียครับผมเพราะว่าผมตอนนี้เขาก็มีการกำหนด ใบ อนุญาตประกอบกิจการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพเนี่ย ถ้าตามกฎหมายถ้าตามพรบนะครับเขาก็เขียนไว้ฉบับละ 10,000 บาท
อืม
นะ
อืม
ของ
ครับผม
ครับ
สาธารณสุขนะเก็บ 10,000 บาท
ทีนี้ ใช่ครับถ้ายึดตามพรบสถานประกอบการที่เขียนไว้นะครับผมแต่ทีนี้ถ้าเขาจะกรุณาในอนาคตว่าอาจจะแบ่งขนาดเตียงหรือขนาดพื้นที่อะไรนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าในตอนนี้ขั้นต้นเนี่ยถ้ายึดตามกฎหมายเนี่ยใบอนุญาตประกอบกิจการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพฉบับละ 10,000 บาท
โอเค
มันก็ทำให้พวกผมเนี่ยจะต้องเสียซ้ำซ้อน
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วธุรกิจนวดเนี่ยเป็นอาชีพของคนที่ไม่รวยครับเพราะว่าถ้าคนรวยเขาคงไม่มานวดนะครับทีนี้พอในส่วนที่สองเนี่ยก็จะมาบังคับให้มีผู้ดำเนินการหรือผู้จัดการร้าน
อืม ครับ
ต้องมีผู้จัดการ
นะครับทีนี้ ใช่ครับเป็นเขาใช้ภาษาตรงนี้ว่าผู้ดำเนินการทีนี้ไอ้ตรงผู้ดำเนินการเนี่ยนะครับผมโดยธรรมชาติร้านนวดนะครับที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะมีขนาด5เตียง10เตียงซึ่งเจ้าของนั่นแหละก็เป็นเจ้าของเองเจ้าของก็เป็นหมอนวดด้วย
ใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วก็ดูแลครับ
เจ้าของเป็นหมอนวดเจ้าของเป็นผู้จัดการรวบ
แล้วก็ดูแลกันเอง
ทำทุกอย่าง
ใช่ครับครับ
เบ็ดเสร็จ โอเค
แล้วก็พนักงานนวดก็ช่วยกันทำความสะอาดตามภาษานะครับเพราะว่าเราคงจะไม่มีปัญญาไปจ้างคลีนเนอร์หรอกครับไปจ้าง
ครับ
พนักงานทำความสะอาดแต่ทีนี้พอมาบังคับให้ว่าไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เนี่ยต้องมามีผู้ดำเนินการหรือผู้จัดการ ซ้ำอีก
ผู้ดำเนินการตามกฎหมายใหม่สาธารณสุขเขาให้แยกออกจากตัวเจ้าของใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมครับเพราะว่าร้านนวดจะต้องประกอบไปด้วยผู้ประกอบกิจการผู้ดำเนินการผู้ให้บริการ
แยกจากผู้เจ้าของแยกจากเจ้าของ โอ้เขาแบ่งเป็น 3กลุ่มกลุ่มที่1คือ
ครับ แยก
ผู้ประกอบกิจการ
ผู้ประกอบการก็คือเจ้าของ
ครับผม
กลุ่มที่ 2คือผู้ดำเนินการก็คือคนบริหารจัดการ
ผู้ดำเนินการคือผู้จัดการ
ใช่ครับผม
กลุ่มที่3 คือผู้ให้บริการก็คือพนักงานนวดทั้งหลาย
ครับผม
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเอายึดหลักนะครับยึดหลัก ผู้ดำเนินการสปาซึ่งเคยมีมาเนี่ยเกณฑ์ของสาธารณสุขก็จะกำหนดไว้ว่าต้องจบปริญญาตรีขึ้นไปถึงจะมีสิทธิ์อบรมเป็นผู้ดำเนินการได้
อ๋อฮะ
ค่ะจบกำหนดวุฒิอีก
ทีนี้ ครับทีนี้ ครับทีนี้จะมีหมอนวดสักกี่คนนะครับที่จบปริญญาตรีอันนี้ข้อแรกนะครับข้อสองถ้า มีนะครับถ้าอัตรา ค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยก็ต้อง 15,000 นั่นก็เท่ากับว่าร้านนวดเนี่ยอยู่เฉยๆกลับต้องเสียไหนจะเสียค่าธรรมเนียมทั้งสองกระทรวงแล้วเนี่ยก็ยังต้องมาเสียค่า ผู้ดำเนินการอีกไม่น้อยกว่า 15,000 ต่อเดือนอีก
ทวนอีกครั้งนะครับสภาพเดิมๆที่เราทำกันนั้นผู้ประกอบการก็คือเจ้าของเขาก็ทำเองเป็นผู้จัดการเองประมาณนั้นแต่ต่อไปนี้กฎหมายบังคับว่า
ครับผม ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับผม
ต้องแยก
เจ้าของลงมาเป็นผู้จัดการไม่ได้คุณต้องจ้างผู้จัดการต่างหาก
ต้องแยก ครับครับเท่าที่ทราบนะครับครับ
ต้องจบปริญญาตรีต้องผ่านการอบรม
ใช่ครับผม
มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายสำหรับเจ้าของเพิ่มอีกเดือนละ
ครับ
15,000 เป็นอย่างน้อย
ครับ ใช่ครับแล้วกระทรวงสาธารณสุข
เพราะวุฒิปริญญาตรี
กฎหมายเนี่ยจะมีผลบังคับใช้วันที่27นี้แล้วเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็ยังไม่มีการอบรม ยังไม่มีการอบรมผู้ดำเนินการ
27
กันยายน
27 กันยายนนี้ครับก็ยังไม่มีอะไรที่ส่อแววว่าจะมีการอบรมผู้ดำเนินการเลยอันนี้ประการแรกนะครับ
กันยา กระทรวงยังไม่ได้จัดคอร์สอบรมเพื่อให้ผู้ประกอบการส่งคนไปอบรมเลย
ยังไม่มีเลยครับผม ใช่ครับครับแล้วประการที่สองเนี่ยนะครับ แล้วข่าวว่าผู้ดำเนินการที่เคยได้รับแล้วผู้ดำเนินการสปาเนี่ยก็ต้องไปขึ้นทะเบียน
ครับ
ใหม่ไปอบรมใหม่อีก
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันลิดรอนสิทธิ์ที่เขาเคยมีมาแต่ก่อนนะครับแล้วก็จริงๆแล้วไอ้การอบรมผู้ดำเนินการเนี่ยก็กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นผู้อบรมเอง
ครับ
แล้ว
ค่ะ
ไม่มีมาตรฐานของตัวเองหรืออย่างไรถึงต้องให้เขามาอบรมใหม่ หรือว่าอย่างไรนะครับทีนี้ตรงนี้ในส่วน
อืม
สถานประกอบการนะครับทีนี้ตรงที่ยุ่งมากแล้วต้องทำไมต้องมีพวกหมอนวด
ครับ
หมออะไรเนี่ยนะครับต้องมาร่วมด้วยเพราะว่า กฎระเบียบใหม่ในมาตรา20 21 22 23เนี่ยพูดถึงเรื่องว่าผู้ให้บริการจะต้องผ่านการรับรองหลักสูตรโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเท่านั้น
พนักงานนวด
ตรงครับใช่ครับก็หมายถึงหมอนวดนี่แหละครับ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องมันยุ่งตรงนี้ครับเพราะว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยอย่างกระทรวงแรงงานเขาก็จัดอบรมนะครับจัดอบรมหลักสูตรนวดต่างๆกระทรวงศึกษากระทรวงมหาดไทยหรือแม้กระทั่งกทม
ครับ ครับ
นะครับก็จัดอบรมโดย เป็นมาตรฐานราชการหรืออย่างสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยเองเนี่ยการที่เราจะจัดอบรมเนี่ยเราก็ต้องจัดทำหลักสูตรไปขออนุญาตจากกรมสบส
ค่ะ
ครับ
ก่อนนะครับเราถึงจะมาอบรมได้นะครับทีนี้พอ มากำหนดว่า จะต้องผ่านการรับรองจากกรมสบสเท่านั้นเนี่ยทีนี้หลายหลักสูตรก็ไม่ไปรับรองให้กระทรวงแรงงานเขา นะครับแล้วก็กระทรวงอย่างกระทรวงศึกษาอย่างกทมเนี่ยที่เขาผลิตคนมาเป็นหมื่นๆเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้ไปรับรองให้เขาเลย
อ้าวเหรอฮะ
แล้วที่อบรมไปอะคะก็ไม่ผ่านการรับรองเหรอคะ
ใช่ครับผม ครับเพราะว่ากรมสบสก็ยังไม่ได้ไปรับรองให้เขา
อืม
ทีนี้ในวันที่27เนี่ยเขาก็ต้องประกอบอาชีพอย่างต่อเนื่องไปเนี่ยคนเหล่านี้ก็จะทำอย่างไรอย่างเช่นผม
ก็ตกงานนะฮะ
ต้องหยุดอะ
ครับ ก็ทั้งผู้ประกอบการทั้งผู้ให้บริการนะครับทีนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ
ครับ
อย่างศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานจังหวัดกระบี่ซึ่งเป็นศูนย์ของกระทรวงแรงงานเป็นศูนย์ราชการก็จัดอบรมหลักสูตรต่างๆนะครับมากมายหลายหลักสูตรนะครับสมมติว่า10หลักสูตรพอดีเขาก็มีหลักสูตรนวดไทย150นวดเท้า60นวด คอบ่าไหล่นวดศีรษะแบบอินเดียเพราะว่าเขาเป็นจังหวัดท่องเที่ยวเขาก็ต้อง
ครับ
ปรับสภาพไปตามใช่ไหมครับทีนี้วันดีคืนดีเนี่ยกรมสบสไปรับรองเขาแค่2หลักสูตร
ครับ
แล้วทีนี้ไอ้พวกที่
รับรองแค่ 2หลักสูตรจากทั้งหมดหลายหลักสูตร
ก็คือนวดไทย ครับครับจากหลายหลักสูตรทีนี้พวกที่เขาไปอบรมแล้วเขาทำมาหากินกันอยู่ทุกวันนี้ครับ
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่ถูกรับรองเขาก็ไม่สามารถที่จะทำได้เลย
ทำมาหากิน
กลายเป็นคนผิดกฎหมายทันทีที่เขาก็ทำงานเนี่ยหากินอย่างซื่อสัตย์สุจริตเลี้ยงครอบครัวมาเนี่ย
อืม
พอจู่ๆพอหลังวันที่27ปุ๊บเขากลายเป็นคนผิดกฎหมายทันทีทั้งที่เขาก็ไปอบรมจากหน่วยงานราชการ
อืม
ค่ะ
อย่างกระทรวงแรงงานอย่างกระทรวงศึกษาอย่างกระทรวงมหาดไทย
อืม อืม
ค่ะ
นะครับทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผมต้องขอความกรุณานะครับ คือเวลาไปตรวจเนี่ยนะครับกรมสบสเนี่ยไปขอความร่วมมือจากตำรวจ
อืม
ให้ไปร่วมตรวจด้วยทีนี้ผมกับพวกผมก็ตั้งคำถามว่าพวกผมทำผิดอะไรพวกผมไปทำอะไรผิดกฎหมาย
อืม
ถึงจะต้องเอาตำรวจไปด้วยก็อีกแค่ร้านนวด
อ๋อ
ครับครับถึง
เวลาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาไปตรวจแต่ละสถานประกอบการก็มักจะเอาตำรวจไปด้วย
ครับ ใช่ครับ คือมีหนังสือขอความร่วมมือจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปเลยครับว่าขอความร่วมมือให้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปด้วย
คนไม่รู้ก็แตกตื่น ครับ
ผมก็สงสัยว่าพวกผมเนี่ยทำผิดอะไร ถึงต้องมา เอาตำรวจมาตรวจด้วยแล้วเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าวิธีคิดของสังคมไทยที่ไหนตำรวจไปที่นั่นมีเรื่อง
ครับ
มันก็เสียชื่อร้านเขาทุกวันนี้ก็หากินกันยากอยู่แล้วคนไปอุดหนุน
ครับ
อืม
นวดก็น้อยอยู่แล้วแล้วยังไปผลักภาระไหนจะเสียค่าใช้จ่ายไหนจะเอาตำรวจไปตรวจแล้วอีกหน่อยพวกผมจะทำมาหากินกันยังไง
อืม อืมอืม
ครับ
โอเค
ค่ะ
ครับต้องขอความเห็นใจจากกรมสบสด้วยครับผม
โอค่ะ ค่ะประเด็นหลักๆนี่ก็
อืม
ครับ
คือจะไปยื่นขอให้ชะลอการบังคับใช้หรือยังไงคะ
ครับก็อาจจะขอชะลอการบังคับใช้บ้างหรืออาจจะขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพราะว่าถ้ากรมสบสยังยืนยันว่าหลักสูตรจะต้องได้รับการรับรองจากกรมสบสเท่านั้นเนี่ยแล้วพวกที่กระทรวงมหาดไทยอย่างกรมพัฒนาชุมชนองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นที่เขาสอนนวดมา กระทรวงแรงงานกระทรวงศึกษาเนี่ยนะครับพวก
ขอทำ
ผู้ประกอบอาชีพด้านนี้ที่เขาอบรมผ่านการศึกษาพวกนี้เนี่ยเขาจะหากินกันต่ออย่างไร
โอเคนึกออก
อืมค่ะอืม
ทีนี้ประเด็นที่จะขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินช่วย
นะครับ
ด้วย
ไประงับยับยั้งทบทวนหรือทำให้เกิดการทบทวนร่างกฎหมายทางว่านั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ประเด็นที่เราชูขึ้นมาก็คือในที่สุดมันขัดรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันขัดอย่างไรครับที่ตีโจทย์
อ่า
ครับ
ว่ามันขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยมันอย่างไรครับ
อย่างน้อยหนึ่งนะครับอย่างน้อยหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า ไปลิดรอนนะครับสิทธิที่เขาเคยมีมาก่อน
ครับ
นะครับสิทธิที่เขาเคยมีมาก่อนและอีกอย่างหนึ่งรัฐเนี่ยจริงๆแล้วควรจะส่งเสริมสนับสนุนยิ่งรัฐบาลท่านประยุทธ์นะครับแล้วก็ในรัฐธรรมนูญก็เขียนว่าต้องส่งเสริมแพทย์แผนไทยให้เกิด
ค่ะ
ครับ
ประโยชน์สูงสุดแต่กลับอันนี้เนี่ยกลับมาควบคุมมากำกับมาทำลายซะเองนะครับผมแล้วก็อย่างมาตรา
ครับ ครับ ครับ
77 นี่เขาบอกว่ารัฐพึงจัดให้มีกฎหมายเท่าที่จำเป็นและยกเลิกหรือปรับปรุงกฎหมายที่หมดความจำเป็นหรือไม่สอดคล้องกับสภาพการหรือที่เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตหรือการประกอบอาชีพโดยไม่ชักช้าเพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่ประชาชน
ครับ ครับ ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่สาธารณสุขทำอยู่เนี่ย มันเป็นภาระมันสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนแล้วคนเป็นแสนผมคิดว่าญาติพี่น้องพ่อแม่เขาอีกแล้วครับเป็นล้านๆเนี่ย จะได้รับผลกระทบหมดเลยครับ
อืมครับครับโอเค
นะครับแล้วพวกที่ไปทำงานต่างประเทศนี่จะทำยังไง
โอเคโอเคแล้วทำนิดนึงนะฮะสบสนี่ย่อจากกรมอะไรนะฮะ
ครับครับผม ครับ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
สนับสนุนบริการสุขภาพ
โอเคครับคำถามสุด
ครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแล ผู้ที่มีใบวิชาชีพการประกอบโรคศิลปะ
โอเคโอเคโอเค
ดูแลสถานพยาบาลดูแลสถานประกอบการนะครับผม
โอเค โอเค คำถามสุดท้ายครับคุณสุขสมครับ
ครับ
ผมเชื่อว่า
ครับผม
น่าจะมีการพูดจากับทางสาธารณสุขทั้งระดับกรมระดับกระทรวงน่าจะพูดจากันมาแล้วเขาไม่รับฟังเลยเหรอไม่รับพิจารณาอะไรบ้างเลยเหรอ
คื
ที่ผ่านมาค่ะ
อเท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการที่เรียกร้านนวดผู้ประกอบการหรือผู้ให้บริการเนี่ยไปรับฟังเนี่ยคือผมเรียนตามตรงนะครับฟังดูแล้วเป็นการขู่ซะมากกว่าไอ้นู่นก็ไม่ให้ไอ้นั่นก็ไม่ให้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็เดี๋ยวจะจับ
เรียกไปครูไม่ใช่เรียกไป
ไอ้นี่เดี๋ยวก็จะปรับ
เรียกไปชี้แจง
หารือ
ผมไม่เรียกว่าไปรับฟังนะครับผมเรียกว่าไปข่มขู่
โอเค โอเค
เพราะ
ได้ครับ
ว่ามันก็ปรากฏชัดเวลาไปตรวจเนี่ยก็เอาตำรวจไป
โอเคโอเค
นะครับผม
ได้ครับได้ครับ
ครับครับ
เอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณสุขสมครับ
ครับผมครับครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ครับครับ
คุณสุก
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สมอามรดิษฐ์ค่ะ เลขานุการสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยนะคะวันนี้จะไปยื่นเรื่องตอน บ่ายโมงครึ่ง ที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ทำไมปัญหาประเทศไทยมันเยอะจัง
เยอะทุกเรื่อง
เอ๊ะทำไมไม่คุยกันก่อนระหว่างผู้ประกอบการกับทางกระทรวงสาธารณสุขหรือคุยกันแล้วมันไม่ลงตัว
ไม่ลงตัว
คุยกันอีท่าไหนจึงทำให้คุณสุขสมเลขาสมาคมนวดแผนไทยพูดเมื่อสักครู่ว่าไอ้เรียกไปไม่ใช่หารือ
ไปครู
แต่เรียกไปเรียกไปขู่
ให้รับรู้ว่าอะไรทำไม่ได้ทำไม่ได้บ้าง
ก็ไม่รู้สิประเทศไทย
อ่ะไปพักกันอีกสักช่วงค่ะ